จะสวยก็ได้เรื่องครับ
ทำไมอะคะ
นี่นะ ลูกค้าครับไปใช้บริการสักปาก ให้มันสวย
อ๋อสีชมพูชมพูชมพู
ทำเสร็จเรียบร้อย 4,900 ครับ เชิดหนีเลยหน้าตาเฉยเลย
อ้าว โอ้
เจ้าของร้านเขาเอาคลิปมาโชว์ให้เห็นภาพตรงนี้แหละครับนี่นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้อยู่ที่ ร้านเสริมสวยชื่อว่าฟินสกินครับอยู่ที่ตลาดนัดเซทริกแฟมิลี่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีของคุณดามิสาเวชชานนท์นะครับเจ้าของร้านตอนนี้กำลังสักปากให้มันสวยสำหรับลูกค้าคนนี้ ชื่อว่านางสาวจิราพรหรือนางดีนะครับนี่นะอายุก็ไม่เยอะแล้วครับ23 ปีพอทำเสร็จแล้วก็ทำหน้าทำตาอย่างนี้แล้วก็ยกมือ นี่นะเจ้าของร้านบอกว่า น้องคนนี้นะครับก็รู้จักกันมาก่อนแล้วติดต่อมาขอสักปากนิดนึงนะครับก็คิดราคาให้ 4,900 อ้าวนัดหมายพอมาสักไปเรียบร้อยหน้าตายิ้มเพรแบบนี้
อาดีใจ
จบแล้วนะครับลุกออกจากที่ตรงนี้พอดีครับแล้วก็สตาร์ทรถชึ่งหายไปโบกมือ
อ๋อ ไปเลย
bye bye ด้วยเอ้าคนสักเราทำยังไงครับบอกว่าเอ้าเรายังไม่ได้จ่ายตังค์เลยบอกว่าเดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้ว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ อืม อ๋อ
แต่สุดท้ายโทรศัพท์ไปหาติดต่อมาได้เลยื
อ ม
ทำยังไงล่ะครับตามไปที่บ้านวันนี้ไปเจรจาไกล่เกลี่ยครับก็ไม่ได้เรื่องอีกคุณแม่บอกว่าเอาอย่างนี้กันละกันนะครับจะชดใช้ความเสียหายให้สัปดาห์ละ300 300จะผ่อนว่าอย่างนั้นนะแต่ก็ยังไม่ผ่อนสักทีนึงเอาทำยังไงครับนี่นะก็เลยเอาหลักฐานมาเผยแพร่ทางสื่อแล้วก็ทางแจ้งผู้สื่อข่าวให้เกี่ยวข้องนะครับว่าคนคนนี้เป็นมนุษย์อันตรายเป็นสาวมหาภัยสวยแล้วก็ชักดาบครับเอาเป็นอุทาหรณ์สำหรับลูกค้าแล้วก็มีคนเสนอด้วยแล้วโอ้ยทำแบบนี้นะครับดูราคามันก็แพงหน่อยเอางี้ดีไหมตกลงเลยนะครับร่างกฎระเบียบมาใหม่เลยใครที่จะทำแบบนี้ครับจ่ายตังค์ล่วงหน้าก่อน
อ๋อผ่อน อืม ค่ะ ว่าไงคะ อ๋อใช่ๆ
50% ก็อย่างว่านะครับคนในพื้นที่บางทีลูกค้ารู้จักกัน
ไว้ใจไว้ใจไว้ใจ
สนิทสนมกันอย่างเงี้ย คนนี่นะครับอย่างเงี้ยสวยแต่ชักดาบ
อืมปากแดงนี่ก็หลายพันนะคะกว่าจะได้ปากหวานดิ
4,900
ปากหวานดีกว่า
เกือบ 5,000 ครับ
ค่ะพูดจาน่ารักๆก็น่ารักแล้วแหละไม่ต้องไปปากแดงก็ได้นะคะ